นี่บ่
ไอ้ดินพี่พี่ทั้งพี่ครับ พี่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  ถอนเนี่ยครับ
อ๋อ โอ้
ขุดครับโอ้ย
พี่ มึงเบาตัวพูน
โอ้ยครับพี่น้อง
เบิ่งเบิ่งครับ โอ้ คุณน่ะ โอ้คุณน่ะ โอ้คุณน่ะ คุณน่ะ สู้ สวัสดีครับบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานครับ
ครับสวัสดีครับบ่าวตูอีสานบ้านเฮาครับ
มื้อนี้ทักทายพ่อพี่น้องเช้าของวันที่ยี่สิบสิงหาคมครับมาหาหน่อไม้โจดคือเก่าครับมื้อนี้บ่าวตูมาเป็นหมู่ครับ ย่านแล่นออกจากป่าว่าท่านพี่น้องฮักไปน้ำเกิดตื่นไปน้ำครับ
ตั้งเตือนงูแน่
นอ <laughs> ย่านงูเหลือมกับปะนันครับพี่น้องครับหมู่ว่ามื้อนี้สิได้บ่ครับมื้อนี้ไอ้หน่อไม้โจดกะมาฮักกันสองมื้อละครับ หมู่ว่าอีกไปบ่าวดินก็สิไปอีกโซนหนึงกับบ่าวตูครับเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับพ่อพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ พี่น้องครับ โอ้
โอ้เกิดมาใหม่แล้วนี่
นั่น
นี่ตอนนี้ตอนนี้ไอ้ดินเอามือ <laughs> มือบ้านก็มาส่ง
อืมนั่น
โอ้ ยครับ
เนี่ย
นี่นี่เส้นที่สองครับ
อ่อนๆเลยครับแม่ๆครับ ครับน้องต้นขิง ขิงปลาบานเฮาธรรมชาตินะครับ นี่ครับแมนเบิดเลยครับ นั่น มีแต่หนอดมีแต่ขิงครับ ไอไปมาว่านี่เบ้าโต พี่น้อง เมืองพี่น้อง งอแบบสวยๆเลยครับ มื่อน่ะ แม่แม่ เอฟ ซี ครับ เมืองหน่อไม้โจดพี่น้องพูดน่ะ พูดน่ะ หุ่น ฮักพี่น้องบ้านนี่ฮัก
ลูกใส่เนี่ยก่อนได้ยังไงยัง
อืม พูดน่ะพี่น้องครับ โอ้ การหักหน่อไม้โจดต้องจับปลายไปนะครับ
โอ้ยหมูที่โมกา
การหักหน่อไม้โจดแต่ต้องจับปลายนั่นสิครับหัก กระสันเป็นบ่ขาดนะครับ พูดน่ะแม่แม่ครับโอ้ย หน่อแบบสวยๆเลยครับ บู
ต่างไทยดิ
เฮิม โอ้ อ่อนๆพี่น้องเอ้ย สวยๆนะครับ สวัสดีนะครับแม่แม่ เอฟ ซี ทุกหมองทุกบอลครับสวัสดี ทุกคู่ทุกคนด้วยครับ มันเบ้าตัวอยู่ฟังคนพี่น้อง ฮักเอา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  <laughs> นี่อ่อนเบิดเด้ครับพี่น้องปลายลักษณะนี้ไปแกะออกครับพี่น้อง พี่น้อง เมื่อนี้เบ้าตัวมาเป็นโมครับ เบ้าบอยกับกำลังมาแม่ๆครับ นี่พี่น้อง เบ้าตัว พี่นะเมืองครับ
อุ้ยครับพี่น้อง
สุดยอดเลยครับ
ไอ้ดินมาพอครับ
คุณนะ
อุ้ยนอนเด่นโอ้ไม่นอนธรรมดาดิโอ้ย
โอ้ย คุณนะ พี่น้อง้
โอ ยครับ
คุณนะครับโอ้
ขาแข้งครับโอ้ยบ่าวตัวไปก่อนครับอยู่บ่ได้ครับ
สุด จะไปพูดไม่ ปาด เมียครับ นอโจดจังได้มางามแท้ คุณนะ
เป็นแนวดัง
อืมมีสื่อเสียงเด้อปูญาเด้อ ขอหน่อใหม่เด้อ คุณนะครับ เบาตัวว่าไอ้ดินจะเอาเบิร์ดก่อนมาสันว่า
เข้าไปเลย
บอกเขาไปเอาแน่ซอกนอนั่น นี่ดิ อาดเมฟซีครับ คุณน่ะ โอ้ อ่อนๆเลยครับ คุณน่ะ สวัสดีแม่ครูทัศน์สวัสดี น้องชินานะครับสวัสดีพี่ปอสวัสดีพี่เมย์ครับ สวัสดีแม่ทองใสแม่อุตุไลด้วยครับ แม่แม่สุขุสุขคนเด้อครับมาหาหน่อใหม่น้ำบาวดินเด้อครับ หน่อใหม่ โจทย์มีแต่นองงามๆครับพี่น้อง เบิ่งนี่ครับ เขามาข้าวเดียวคนนะ ฮักเอาฮักฮักเอา นี่ครับ พี่น้องผม นี่ครับ อืมครับ โอ้ ปอนี่มีแต่นองงามๆ นี่ครับ โอ้สวยๆเลยครับแม่ๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลูกหลานด้วยครับ หักหาหักได้หักหักเอารถหำ มาพี่น้อง โอ้แม่แม่ครับคุณน่ะ คุณน่ะ โอ้สวยงามเลยครับ บ่าวโตกับอยู่ฟังผมครับบ่าวบอยกำลังมาครับ คุณน่าครับ ลูกมาขอหน่อใหม่เด้อปูญาเด้ออย่าเตือนอย่าถ่วงลูกหลานเด้อ ครับ ฮะ มาหาอยากหากินเด้อปูเอ้ย ย่าเอ้ย นี่บ่หำ โอ้ แม่ เอฟ ซี ครับ ครับ บ้าวโตก็อยู่ตัวหน้าบ้าวดินครับ ครับสองนอนี่ครับ มางามแต่พี่น้อง ครับ เต็มกระตาคือเก่าครับ พี่น้องผม ครับ คุณนะ นองามบ่เบาตัว นองามบ่
งามครับ
โอ้ เบาตัว <laughs> เบาตัวเต็มกระตาแล้วพี่น้อง
ครับเบิ่งไอ้ดินครับพี่น้อง
ครับผมเต็มกระตาเหมือนกันครับ
อุ้ย คักขนาด
ครับ พี่น้อง งามงามพี่น้องเบิ่ง สุดยอดเลยครับ โอ้พี่น้อง หน่องามๆเลยครับ อ๋อครับ โอ้ย หน่อโจจังเลยมาโขดแท้ อืม พี่น้อง โอ้นะ ปาด น้องบักใหญ่เลยครับ โยงขั้นสมเบ้าดินครับ ฝุ่นเบ้าโตเต็มกระตาสวดหม้อต่อครับ เออ นะ โอ้ งามแต่พี่น้อง คุณนะ เอ้ย อ่อนๆเลยครับ สวยงามครับ อุ้ยหนอนนี่มันใหญ่แท้ แบบสวยงามเลยครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับ ครับบาบอยครับโอ้โอ้อยู่ทั้งหมดครับพี่น้อง บาบอยหน่อยครับ ครับ โอ้ คุณน่ะ คุณนะครับ โอ้ สุดยอดครับ ปาดก่อนนี่พี่น้อง ตรงไหนครับ โอ้ ตรงไหนครับ อืมพี่น้องครับคุณน่ะ อืม โอ้ น่ะ สวยๆเลยครับ ครับ โอ้หินอนนึงเบ้าตัว ปืด มาโผดมาโผดเห็นพี่น้องครับคุณนะ โอ้ สวยงามตามท้องเรื่องครับ
ครับนอนหนึ่งอยู่ไหนครับ
นี่นะ
พี่พี่นอนหนึ่งอยู่ไหนนี่นี่
ปาด
นี่ครับนอนหนึ่ง โอ้ยอยู่ในไหนนอนใหญ่แห้งครับ
นี่บ่
ไอ้ดินพี่พี่ทั้งพี่ครับ พี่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  สอนเนี่ยครับ
อ๋อ โอ้
พูดครับโอ้ย
พี่ ลงมาตัวพูน
โอ้ยครับพี่น้อง
เบิ่งเบิ่งครับ โอ้ คุณน่ะ โอ้คุณน่ะ โอ้คุณน่ะ คุณน่ะ ส
โอู้
นพี่น้อง
โหสุดยอดเลยเหี้ยนำ
ครับผม เต็มกำมือ
โอ้ยขากไร
โอ้ ว้าว พี่น้อง โอ้ หมดหมดแดงยังนะ
ห่วย
หมดแดงสม ครับ ที่ สวยงามเลยครับ พี่น้องครับ สองกระตาครับบาวบอยกับไปอีกจุดหนึ่งครับ ต้องหันนี่คือจังได้ยินเสียงหมาหอนนี่แหละ
จุ่มมุมเลยครับ
มาเล่นเป็นหมูบาวดินกับบาวโตนะครับ โอ้ย คุณนะครับ สุดยอดเลยโอ้ งามคักงามคักพี่น้องเบิ่งเนี่ย หน่อไม้ไผ่โจดนะครับผมผลงานการหาหน่อไม้ของบาวดินบาวโตบาวบอยครับ คุณน่ะหน่อไม้โจดครับ อันนี้ตาของบาวโตอีสานบ้านเฮาครับอันนี้ของบาวดินครับ กระตาใหญ่เด้อครับนี่ครับเห็นนอนหลับซาบอยู่นั่นอันนี้กระตาบาวบอยครับพี่อักเอาผู้เดียวนะครับ ปกติบาวดินกับสิมาคนเดียวถ้าบ่มีหมูมานะครับเดี๋ยวเอิญหมูมาบานิยานคนมาข่มขืนครับ
บ่าวโตพากันย่าง บ่าวโตแล้วย่างก็ไปไหนก็หมู่ คือแบกเด็กไปได้
เออบ่เป็นหยังดอก มาเอากะมีหมูนะพี่น้อง
มันขึ้นหูเนาะ
คุณนะสวยๆงามๆครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานในเด้อครับ
ปอกปอกงามๆเลย
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ see you again โทบักเวอร์ครับผมพี่น้องครับ
ครับผม <laughs> หิวเข่าวท้องห้องโจกๆแล้วครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
กลับเร็วเลยครับ